ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมอยู่บนเรือแล้วเห็นไหม
มันอยู่กะละมังไม่ใช่
<laughs> เอาเราอยู่บนกระมังเหรอเพราะว่าวันนี้เราจะต้องเป็น
ราชา
ราชาปลาสลิดให้ได้ <laughs> ไซเรนเฮดลุยน้ำมาอีกแล้วครับเพื่อนๆเร็วเจ้าเปาเร็ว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 ไปเร็วไปเร็ว สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เราจะมาตกปลาข้างบนท้องในในสวรรค์นะคะ
เราจะมาตกปลาข้างบนได้ไงล่ะนะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งนายายเกี้ยครับนี่
ทุกคนอาจจะไม่รู้จักยายเกีย
นี่ โอเคแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะ ลงไปครับโดยการพายเรือไปในเรือหนู <laughs> อันนี้คือเรือเหรอ อ๋อ แล้วนี่แล้วนี่คืออาหารใช่ไหมอ๋อวันนี้วันนี้เจ้าปาบอกว่าเราใช้อาหารเป็น
ขนมปัง
เป็นขนมปังครับเพราะว่าถ้าเราใช้เป็นไส้เดือนเจ้าเปาบอกว่าสงสารมันครับเราก็เลยจะใช้ขนมปังในการตกปลา นะครับเอาละครับตอนนี้เราจะเริ่ม
พาไป
กระบวนการตกปลาครับ
พาไป
อ่ะไปครับเดี๋ยวเรา
Okay.
ต้องเอาเรือลงไปก่อนครับ นะครับตอนนี้ เจ้าเปาไปแล้วนะครับ อ้าวนี่เดี๋ยวเราจะนั่งตกปลาอยู่ในเรือเดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าเปาไป ลอยไปนิดหนึ่งนะครับ
เออพ่อพ่อเดี๋ยวพ่อ
ไปแล้วนะครับ หนึ่ง
พ่อ ใช้ไม้นั้นติว
สอง
พ่อ
สาม
ใช้ไม้
ไปแล้วเอาติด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  โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็อยู่กลางบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังตกปลาครับ
Okay.
<laughs> แล้วมันก็จะกลับมาครับ ตอนนี้เจ้าเปาอยู่กลางแม่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า <laughs> กลางบ่อครับกลางทุ่งนา โอเคครับตอนนี้ เราก็ได้ลงสู่สระน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ
สระน้ำอะไรอะ
นี่เห็นไหมดูเจ้าเปาครับ อยู่กลางแม่น้ำเลยนะเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆครับปื
ข้างบนนี่สวยเลย
ด นี่เป็นทุ่งน้ำไปเต็มไปหมดนะครับนี่เห็นไหม
Wow.
นี่ครับตอนนี้เราก็จะตกไปเรื่อยๆจนเราไปสุดอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะได้ปลากันไหมคิดว่าจะได้ปลาไหมครับ
ไม่รู้ว่าต้องรอดูก่อน
<laughs> โอเคตอนนี้เราก็ปล่อยให้ลมพัดเราไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะล่องลอยไป
Yes.
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมอยู่บนเรือนะเห็นไหม
มันอยู่กะละมังไม่ใช่
<laughs> เอาเราอยู่บนกระมังเหรอเพราะว่าวันนี้เราจะต้องเป็น
ราชา
ราชาปลาสลิดให้ได้
เอาเอาเอา
<laughs> เอาเขาดงแล้วเขาดงแล้วเขาดงแล้วโอ้ย
เราจะเป็นราชาปลาสลิดได้เลย
<laughs> เอาแย่แล้วครับตอนนี้เราติดอยู่ในดงแล้วครับ
ช่วยด้วย
สงสัยเราจะกลายเป็นราชาปลาสลิดจริงๆครับเฮ้ยดูน้ำดิ มันอยู่บนใบไม้นะเห็นไหม ไม่เปียกใบไม้ด้วยนะครับ
ดูดิเนี่ย
เออใช่กิ้งไปกิ้งมาได้ โอเคครับตอนนี้เราก็ผ่านไปแล้วสามปีนะครับได้ปลาหรือยัง
เอาเอาจริงเอา
ไหนดูไหนเอาอาหารให้เพื่อนๆดูครับอาหารให้เพื่อนๆดู นี่ยังอยู่ยังอยู่อาหารเรายังอยู่นะครับตอนนี้เราก็ตกไปเรื่อยนะครับ
จริงๆเราตกไปเรื่อยๆไม่ได้สามปีหรอก
สามปีแล้วเหรอโอเค
สามปีก็ต้องเห็นตอนกลางคืนแล้วสิ
อ๋อโอเคโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเพื่อนๆแล้ว
ช่วยช่วยพายก่อนสิ
ไซเรนเฮดลุยน้ำมานู้นแล้วดิ
พ่อ เราไป
เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะ
เราไปช้า
ไปดิ หนีเราไป เฮ้ยหนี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 โอเคครับตอนนี้เราก็เริ่มลัดเลาะสังเกตว่าเราจะห่างจากฝั่งมาเรื่อยๆนะ ฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งนี้ครับ เราก็ยังตกปลาอยู่ตอนนี้สถานการณ์เราได้ปลามากี่ตัวแล้วครับ
ยังเลย
ยังไม่ได้สักตัวหนึ่งเฮ้ยปอเดี๋ยวติดนะเดี๋ยวติดนะติดแล้วออกยากนะ โอเคครับเราก็เลาะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับไหลไป ตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มเข้าดง ไม้ไปอีกแล้วนะครับ โอ้ นู่นเส้นทางเรายังอีกยาวไกลนะครับเราต้องไปถึงฝั่งนู้นเลยนะเพื่อนๆเฮ้ยไปโอ้อะไรเนี่ยเราจะทำได้สงบสุขไปเนี่ยไปหนีก่อนนะครับหนีก่อน
พ่อชอบ
ไป
พ่อชอบอะไร
ไป โอเคครับตอนนี้ เหยื่อของเรานะครับมันเหมือนจะมีปลากระดึบกระดึบอยู่นะเพื่อนๆเฮ้ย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  มันกระเพื่อมหน่อยๆนะ หรือว่า แปวไม่มีอะไรเลยโธ่เอ้ยเราก็นึกว่าได้แล้วโธ่เพื่อนๆก็อุตส่าห์ดีใจว่าเอ้ยเจ้าเปาได้ปลาหรือเปล่า เลาะดงบัวไปเรื่อยๆผ่านมาครึ่งทางแล้วนี่ถ้าเกิดไม้หลุดนี่เราจบเลยนะครับ
ไหน แล้ว มันลอยได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เราก็ใช้วิธีการพายไปเรื่อยๆนี่อันนี้คือวิธีการพายของคุณพ่อนะครับ <laughs> อันนี้คือไม้พายของเรา ไปครับเราจะได้ปลากี่ตัวนะมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเงียบกริบ
ไม่ตาย
ไม่มีปลากินสักตัว แบบใกล้จะได้ปลาเดี๋ยวเราจะ มาให้เพื่อนๆดูอีกทีครับ
โอเค เลริชู
โอเค เพื่อนๆครับตอนนี้เราเจอสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นนกเป็ดน้ำนะเพื่อนๆเคยเห็นไหมนี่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 อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เห็นหัวเอ้ยดำลงไปอีกแล้ว
อ้าวมีตัวกินไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเห็นไหม ห่างจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เหยื่อเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวยังไม่ครึ่งทางอีกนิดเดียว
ใช่ครับ นี่เห็นไหมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับโอ้ย ใช้วิธีการ เสกมนต์เรียกปลานะครับทำมือจุ๋มๆอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวดูว่าปลามันจะรู้สึกว่า มีตัวอะไรอยู่แถวนี้แล้วจะมากินหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าได้ปลายังไงแล้ว บอกเพื่อนๆอีกทีนะครับ
Okay.
เราก็เดินทางมาไกลกว่าเดิมแล้วนะเพื่อนๆ
คือ
ตอนนี้เราเปลี่ยนที่มาตกอยู่ริมกำแพงเพื่อแบบว่า
แต่หนูกลัวมีจระเข้
<laughs> เจ้าเปาบอกว่าน้ำเขียวๆแบบเนี้ยอาจจะมีจระเข้อยู่ก็ได้
จริง
หรือว่า เฮ้ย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 ลอยตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้น หรือว่าจะเป็น
ไซเรนเทส
ไซเรนเฮดอะไรล่ะจระเข้นี่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เราตาฝาดครับเห็นแป๊บๆหนึ่งว่าจระเข้อ๋อนี่แล้วครับ ตอนนี้ บัวที่เราเกาะไว้กำลังจะขาดครับ เราจะต้องหลุดลอยต่อไปอีกแน่นอนครับ
จริง
โอเคครับตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ริมกำแพงซึ่งเจ้าเปาบอกว่า อาจจะมีจระเข้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูรังนกก่อนนะครับ เราเจอตรงนี้หนึ่งอันนะครับ
ไม่ต้อง
แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับสองอันครับ
Yes.
โอเคครับตอนนี้เรามาเกือบจะสุดทางแล้วนะครับ ได้ปลาหรือยังครับเจ้าเปาครับยังไม่ได้สักตัวหนึ่ง <laughs> สงสัยว่าเราจะ mission fail ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปตกที่สระอีกสระหนึ่งแทนนะครับ ไซเรนเฮดลุยน้ำมาอีกแล้วครับเพื่อนๆเร็วเจ้าเปาเร็ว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 พายเร็ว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 โอ้ย ดีนะเจ้าเปาพายเร็วครับโอ้โหลุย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 รัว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 โอ้ย รอดไปได้ครับไปเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เรา mission fail นะครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อใหม่ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ ย้ายบ่อนะครับมาบ่อฝั่งนี้แทนนะครับ ของเราจะ fail หรือว่า
มันอยู่ใกล้
จะได้ปลาจริงๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะโชว์เตะต้นกล้วยโชว์นะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยชึบเฮ้ยโห เจ้าปอเตะทีเดียวหักเลยอะ ใช่ไหมใช่เตะหักไหมเนี่ย ไม่ใช่ปีนต้นกล้วยซะกัน นี่ก็คืออันนี้ต้นกล้วยเนี่ยกล้วยเขาสุกแล้วนะครับก็ยายเกียก็ตัดไปแล้วครับเจ้าเปาก็เลยมาเล่นได้ไม่ได้เตะหักจริงๆนะเพื่อนๆจะไปเตะตามนะ นี่
แล้วค่ะ
อันนี้เป็นแบบปลอดสารพิษเลยนะครับ นี่สังเกตได้จากรูครับรูหนอนที่กินเนี่ยเห็นไหมสารพิษไม่มีแน่นอนครับ ปลูกงานผลภารกิจวันนี้ครับ
ไม่ได้สักตัว
<laughs> โอเคครับตอนนี้เรา mission fail นะครับโอเคเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาตกใหม่ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย